หมูแผ่นสิงคโปร์แบบหลายๆคนชอบทานตอนไปเที่ยวสิงคโปร์หรือซื้อกลับมาเนี่ยราคามันสูงเนาะที่สำคัญเนี่ยนะคุณเองทำได้ที่บ้านด้วยนะวันนี้นานามีสูตรง่ายๆมาฝาก จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นหนึ่งในเมนูที่นานาชอบกินมากทุกครั้งที่ไปสิงคโปร์เลยล่ะคุณมันคือหมูแผ่นหวานของประเทศสิงคโปร์อะแต่ถ้าเราจะบอกว่าเราทำเมนูหมูแผ่นสิงคโปร์นะนะก็เขินๆนะเพราะว่าสูตรจริงๆเราก็ไม่รู้ว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของสูตรนะมันเป็นแบบไหนนานาก็เลยขออนุญาตพูดหน่อยละกันว่าเป็นหมูแผ่นลูกครึ่งสิงคโปร์แต่รับรองความอร่อยเลยล่ะว่าคูณร้อยแน่นอนจ้า
ช่วงนี้ฮิตมากๆ แต่ว่าอาจารย์เมย์เนี่ยใส่ไอเดียแล้วก็ใส่ความเก๋เข้าไปด้วย นั่นก็คือเมนูขนมปังเห็ดชาไทย
โอ้ยนานาชอบขนมปังสูตรนี้มากเลยคุณผู้ชมคุณแม่ได้ไอเดียที่น่ารักมากๆเป็นขนมปังที่หน้าตาคล้ายเห็ดเลยอะเรารสชาติดีดีอยากจะบอกเลยว่าทำกินก็ได้ทำขายก็ได้แน่นอน คุณผู้ชมทั้งสองเมนูวันนี้เนี่ยนะนานาการันตีค่ะว่าจะสร้างความสุขให้กับคุณทั้งครอบครัวอย่างแน่นอนติดตามกันได้ในรายการคาวหวานสำราญใจตลอดครึ่งชั่วโมงหลังจากนี้นะคะ หมูแผ่นสิงคโปร์แบบหลายๆคนชอบทานตอนไปเที่ยวสิงคโปร์หรือซื้อกลับมาเนี่ยราคามันสูงเนาะที่สำคัญเนี่ยนะคุณเองทำได้ที่บ้านด้วยนะวันนี้นานามีสูตรง่ายๆมาฝากก็เลยขอตั้งชื่อเจ้าเมนูนี้ว่าหมูแผ่นลูกครึ่งสิงคโปร์ค่ะ เนื้อหมูสูตรที่ใช้เป็นเนื้อหมูติดมันนะคะที่ต้องแช่เย็นจัดๆวันนี้ก็เลยนี่เลย หมูสับติดมันของเราแช่เย็นจาก The Freezer Advance ของเรานั่นเองนานาเชียร์นะตู้แช่ The Freezer Advance ค่ะใครก็ตามเนี่ยนะคะที่พอมีพื้นที่นะคะหรือชอบทำครัวด้วยตู้แช่ของเขาเนี่ยเป็นกระจกใสแบบนี้ทำให้คุณรู้ค่ะว่าคุณมีอะไรแช่ในตู้เย็นบ้างอีกข้อที่นานาชอบมากๆเลยคือชั้นของเขาเนี่ยเป็นชั้นวางที่ปรับระดับได้ค่ะคุณจะวางของชิ้นเล็กเยอะๆคุณก็แค่เอาชั้นขึ้นมาเรียงแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามต้องการวางของชิ้นใหญ่อย่างแตงโมลูกโตๆหลายๆลูกเนี่ยก็แค่ดึงชั้นออกแล้วก็สามารถวางได้เลยชั้นวางอิสระปรับได้เยอะมากๆเนื้อหมูสับติดมันพริกไทยป่นนะคะ เกลือป่นเสริมไอโอดีน น้ำตาลทรายค่ะ สีผสมอาหารสีแดงไม่รักกันจริงไม่บอกเลยนะใส่ลงไปเสร็จปุ๊บเนี่ยสีหมูของเราหลังจากย่างเสร็จแล้วจะเป็นสีแดงสวยน้ำมันงาและเหล้าจีนสำหรับทำอาหารค่ะ และในมือของนานาตรงนี้เป็นผงพะโล้ในตำนานค่ะคุณผู้ชมค่ะนานาเนี่ยใช้ผงพะโล้ตราโลโบมาตั้งแต่เด็กเลยเอาใจคนชอบพะโล้ทำได้ง่ายๆไม่ยุ่งยากข้อดีของเขาเนี่ยนะห่อเนี้ยมีซิปล็อกด้วยค่ะคุณขาใช้เพียงนิดเดียวเองคุณก็สามารถทำเมนูแสนอร่อยได้แล้วพอใช้ไม่หมดไม่ต้องกังวลนี่ไง เพียงเท่านี้อากาศก็ไม่เข้ากลิ่นหอมๆของพะโล้ก็ยังอยู่ ซีอิ๊วดำเค็มชั้นหนึ่งตรากวางดาวทองค่ะกลิ่นหอมช่วยเพิ่มรสชาติและสีสันอาหารให้ดูน่ารับประทานซีอิ๊วมีหลายแบบแต่ซีอิ๊วขวดเนี้ยเป็นอีกหนึ่งขวดที่แนะนำให้คุณมีติดบ้านไว้เลยล่ะเพราะเขามีกลิ่นที่หอมมากๆจนเป็นเอกลักษณ์ เคล้าส่วนผสมของเนื้อสัตว์ของเราพอเข้ากันแล้วนะคะโรยเจ้านี่ลงไปงาขาวคั่วหอมๆอันนี้มากน้อยตามชอบเลยนะ อยากให้มีสีสวยๆมีกลิ่นหอมของถ่านคุณก็ย่างบนเตาถ่านก็ได้แต่วันนี้สำหรับนานาใช้ air fryer ย่างง่ายๆเลยค่ะก่อนย่างถ้าเกิดว่าคุณกังวลใจว่าอุ้ยจะติดพิมพ์หรือเปล่าลำบากไหม เนี่ยเรามีตัวช่วยง่ายๆเลยค่ะคุณขาใช้น้ำมันถั่วเหลืองตรามรกตนะคะสกัดจากถั่วเหลือง ร้อยเปอร์เซ็นต์ สีเหลืองใสบริสุทธิ์นี่ใส่ลงไปแบบนี้ แล้วเราก็จะเอาเจ้าน้ำมันถั่วเหลืองของเราเนี่ยนะคะทากับพิมพ์ของเรา เพื่อให้เวลาใส่หมูแผ่นหวานของเราเนี่ยค่ะ ดึงขึ้นดึงลงง่าย จะบอกคุณว่าหนาบางตามใจชอบแต่ยิ่งบาง ยิ่งสุกง่าย ใส่ลงไปแบบนี้เอาช้อนกด หนึ่งอัน สองอัน เนี่ยเกลี่ยลงไปแบบนี้เนี่ยนะคะเราก็จะได้รู้ว่าอ๋อหนึ่งชิ้นของเราเนี่ยปริมาตรประมาณเท่านี้สุกเท่ากัน หลังจากได้หมูแผ่นหวานของเราแบบนี้แล้วนะคะอบไปเรื่อยๆถ้าอยากได้กลิ่นหอมๆอย่างที่นานาบอกย่างในเตาถ่านได้เดี๋ยวมาดูกันว่าสุกแล้วจะหน้าตาเป็นยังไง อุ้ยอบสุกแล้วหน้าตาน่ากินแบบนี้เลยอ่ะนี่ เนี่ยคุณขา กินกับข้าวร้อนๆนะอุ้ยจะข้าวสวยหรือข้าวต้มก็ดีคุณแม่เนี่ยจะชอบเอาไปใส่ไส้ขนมปังค่ะซื้อขนมปังแซนด์วิชมาแล้วก็จะเอาเจ้าบักวาเนี่ยใส่เข้าไปข้างในถ้าวันไหนอ่ะ happy มากเนี่ยอยากมีความสุขเพิ่มมากขึ้นอีกหน่อยก็ใส่ชีสลงไปนะแล้วก็ทานโอ้โหมันดีมากเลยอ่ะ รับประทานคู่กับข้าวหุงร้อนๆวันนี้ข้าวของนานาเป็นข้าวเจ้าสูตรผสมห้าสายพันธุ์ตราอาจารย์ยิ่งศักดิ์ค่ะคุณขาหุงง่ายข้าวเม็ดสวยนุ่มละมุนอยากให้คุณลองซื้อข้าวสูตรนี้ของพวกเราไปเลยล่ะเพราะว่าเป็นข้าวที่คุณพ่อรวบรวมห้าสายพันธุ์ที่อร่อยที่สุดจากทั่วประเทศมาเลยนะหุงง่ายด้วยข้าวหนึ่งส่วนน้ำสองส่วนหุงปกติเลยค่ะก็จะได้ข้าวนุ่มๆฟูๆแบบนี้แล้ว อิ่มอร่อยกับเมนูหมูแผ่นลูกครึ่งสิงคโปร์ของนานาไปแล้ว ช่วงหน้าคุณแม่มีเมนูขนมปังรูปเห็ดรสชาไทยมาฝากคุณผู้ชม หน้าตาน่ารักที่สำคัญรสชาติอร่อยมากๆด้วยค่ะ ติดตามชมนะคะ
คาวหวานสำราญใจในช่วงนี้นะครับ กลับมาพบกับผมเท็ดดี้และก็หมามีอีกเช่นเคยนะครับ แน่นอนเลยนะครับ เอฟ ซี ของอาจารย์เมย์นะครับ วันนี้เต็มอิ่มแน่นอน เพราะว่าเมนูขนมปังนะครับ ช่วงนี้ฮิตมากๆ แต่ว่าอาจารย์เมย์เนี่ยใส่ไอเดียแล้วก็ใส่ความเก๋เข้าไปด้วย นั่นก็คือเมนูขนมปังเห็ดชาไทยทำไมถึงเป็นเมนูนี้นะครับ
เคยเห็นเห็ดขนมปังน่ารักมาก
คือมันน่ารักใช่ไหมมันคิ้วเห็นปุ๊บก็อยากแบบอยากกินอยากถ่ายรูปแล้ว
ใช่ อ่า แล้วก็จะใส่ชาไทยเข้าไป มีช็อกโกแลตติดห้องบนมันน่ารัก very cute
ที่สำคัญสูตรจากอาจารย์เมย์การันตีความอร่อยทุกเมนูนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับขาดไม่ได้เลยนะครับไขมันคุณภาพดีนะครับที่เราจะใช้นะครับเป็นน้ำมันถั่วเหลืองตรามรกตนะครับน้ำมันถั่วเหลืองคุณภาพดีสีเหลืองใสบริสุทธิ์นะครับ จากนั้นนะครับตามด้วยอัมพวากะทิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับขาวข้นหอมมันเหมือนกะทิคั้นเองเลยแหละครับ ดูนะฮะสีขาวเลยนะฮะ ไม่ต้องคั้นเองนะครับซื้ออัมพวาได้เลยตามด้วยไข่ไก่นะครับหนึ่งฟองครับ หลังจากเราเตรียมส่วนผสมของเหลวเรียบร้อยนะครับก็จะมาส่วนของแป้งขนมปังแล้วนะครับคุณผู้ชมแน่นอนนะฮะเราต้องเลือกใช้แป้งคุณภาพดีนะครับเราใช้แป้งขนมปังตรายานอวกาศนะครับแป้งคุณภาพดีสำหรับทำขนมปังนะครับผ่านกระบวนการผลิตนะครับที่มีคุณภาพและมาตรฐานนะครับทำให้เนื้อขนมของเรานะครับมีสีขาวฟูเหนียวแล้วก็นุ่มแหละครับอ่ะมามีฝักใส่เครื่องนะ
อืม ใส่ยีสต์ค่ะ
เป็นยีสต์แห้งสำเร็จรูปนะครับ
ค่ะ เกลือ
เกลือป่นเสริมไอโอดีนนะครับ
อ่ะ จะไม่สามารถที่ใส่ด้วยกันได้ เราก็ต้องอีกฝั่งหนึ่ง
อ่ะโอเค และอันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับเลยนะฮะคุณผู้ชมผงทำสังขยาชาไทยตราโลโบนะครับอย่างชื่อเมนูของเราบอกเลยว่าเป็นขนมปังชาไทยเนาะอันเนี้ยครบเลยทั้งสีทั้งกลิ่นนะครับแล้วก็รสชาติด้วยที่สำคัญสูตรนี้ขนมปังเราไม่ต้องใช้น้ำตาลทรายละเพราะว่ามีซองนี้ครบเครื่องเลยครับผม นี่ใครจะไปรู้นะว่าเอาผงทำสังขยาของโลโบมาทำขนมปังชาไทยก็ได้นี่อ่ะ ตามด้วยส่วนผสมของเหลวนะครับคุณผู้ชมน้ำมันมรกตนะครับกะทิอัมพวาแล้วก็ไข่ไก่หนึ่งฟองครับผสมเข้ากันได้เลยนะฮะ
เปิดเครื่องตีเลยค่ะ
เอาละ
ประมาณ สิบถึงสิบสอง นาทีค่ะ แผ่นแป้งเขาก็จะเป็นฟิล์ม
อ๋อแป้งฟิล์มที่เขาบอกกันเนาะ
ใช่
เอาละครับผ่านไปประมาณ สิบถึงสิบสอง นาทีนะครับคุณผู้ชมนี่อ่ะจันเมย์เช็คก่อนใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ขนมปังเขาจะยืดหยุ่น
จะมีความเหนียวเกิดขึ้น
ใช่ค่ะ
คือดึงออกมาปุ๊บเนี่ยเห็นเป็นแบบว่าลักษณะบางๆฟิล์มๆแบบนี้
เป็นฟิล์ม เนาะ อ่าโอเค
เอาละ
นะคลึงให้เนียนก่อน
ครับ
โอเคเดี๋ยวเราชั่งเลยนะ
ได้ครับ อูเนื้อเนียนนะ
ใช่ค่ะ
นี่เลยอ่ะ
เราชั่งเจ็ดสิบนะ
โอเคชิ้นละเจ็ดสิบกรัม
แบ่งครึ่งเดี๋ยว
นิดหนึ่งไม่ได้เลย <laughs> หั่นเป็นชิ้นๆนะครับชิ้นละเจ็ดสิบกรัมโดยประมาณนะ อ่ะจากนั้นจันเมย์ทำอะไรต่อฮะ
แบ่งครึ่งค่ะครึ่ง
เอาละครับเท่ากับว่าหลังจากที่เราได้แป้งนะครับที่ผสมจากเครื่องมานะฮะคุณผู้ชมแล้วเอามานวดให้เขาเนียนอีกนิดนึงนะครับจากนั้นก็แบ่งเป็นก้อนละเจ็ดสิบกรัมหลังจากได้เจ็ดสิบกรัมปุ๊บแบ่งครึ่งนะครับแล้วก็มานวดให้กลม
เสร็จแล้วนะเราก็หยิบขึ้นมา
โอเค
บีบ นะให้เขาเนียน ใส่ลงไป
อืม
กดลงไป
ก็คือจับจีบที่ตรงก้นนิดนึงนะครับ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่ขนมปังอย่างนี้เฉยๆนะห้องบนเขาก็จะมีเกลซอีกอันหนึ่ง
เป็นเกรซชาไทย
ใช่ค่ะ
พิเศษจริงๆอ่ะ แต่เห็นแบบนี้ก่อนที่จะเข้าอบเราต้องทิ้งให้เขาขึ้นก่อน
ใช่ค่ะสมมุติเรามีตู้หมัก
ครับ
ประมาณสองชั่วโมงตู้หมักก็ประมาณสี่สิบห้าองศาเซลเซียสนะแต่สมมุติไม่มีก็ต้องประมาณสามชั่วโมงเอาแผ่นพลาสติกปิดไว้นะแต่สมมุติอากาศอืมใช่ค่ะ
หรือเป็นผ้าคลุมเนาะ คุณผู้ชมครับและนี่นะครับก็คือตัวแป้งขนมปังนะครับที่หม่ามีใส่เข้าไปในตู้หมักนะครับคุณผู้ชมผ่านไปประมาณสองชั่วโมงสังเกตเนาะเขาจะขึ้นมาเต็มพิมพ์แบบนี้เลยนะครับได้แบบนี้ปุ๊บนะครับก่อนที่เราจะนำเข้าเตาอบเนี่ยหม่ามีบอกว่าจะมีหน้าท็อปปิ้งด้านบนด้วยเป็นชาไทยสำหรับหน้าชาไทยนะครับเราจะใช้น้ำมันถั่วเหลืองตรามรกตนะครับน้ำมันถั่วเหลืองคุณภาพดีนะครับสีเหลืองใสบริสุทธิ์ล่ะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เอาละ จากนั้นนะครับคุณผู้ชมเราจะตามด้วยอัมพวากะทิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับขาวข้นหอมมันเหมือนกะทิคั้นสดเลยล่ะครับอันนี้เพื่อเพิ่มความหอมมันเลยนะ จะตามด้วยไข่ไก่สองฟองครับจากนั้นนะครับเราจะใช้แป้งเค้กตราลิบบิ้นนะครับเพราะว่าต้องการให้ส่วนผสมของเขาข้นใช่ไหมฮะ เพื่อเพิ่มความอร่อยนะครับผงทำสังขยาชาไทยตราโลโบนะครับซองนี้นะครับนอกเหนือจากใส่ในขนมปังแล้วตัวท็อปปิ้งด้านบนก็ต้องมีนะครับ
มีเป็นท็อปปิ้งได้ด้วย
จะใส่หนึ่งซองแบบนี้เลยนะครับ เอาล่ะจากนั้นคนผสมให้เข้ากันเลย
จนถึงส่วนผสมเนียนเลยนะ
ครับ
โอเคเสร็จแล้วเดี๋ยวมาเทดดี้ใส่ลงไป
เอาละได้เลยครับ
เทลงไปที่ถุงนี้นะไอ้ที่ถุงนี้เราก็จะมีหัวบีบเบอร์ห้าหัวกลมนะ
ครับ คุณผู้ชมครับคนผสมแป๊บเดียวก็จะได้เนียนๆแบบนี้เลยนะพอได้ที่ปุ๊บก็จะใส่ถุงบีบตามที่อาจารย์เมย์บอกนะครับ ได้แบบนี้ปุ๊บจะบีบด้านบนเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ โอเคอย่างนี้เราก็เข้าเตาอบเลยนะคะ
ได้ครับเดี๋ยวผมนำเข้าเตาอบก่อนนะครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับหลังจากตัวขนมปังนะครับอบเสร็จปุ๊บนะครับทิ้งไว้ให้เย็นนิดนึงนะอาจารย์เมย์ก็จะมาติดตัวช็อกโกแลตนะครับเป็นไวท์ช็อกโกแลตอาจจะได้เพิ่มความสวยงามนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ก็จะเหมือนเห็ดจริงๆแล้ว เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับกับเมนูขนมปังเห็ดชาไทยนะครับนี่ตกแต่งออกมาปุ๊บน่ารักจริงๆอย่างที่หม่ามีบอกเลยนะครับที่สำคัญนี่ยังเสิร์ฟพร้อมกับตัวสังขยาชาไทยด้วยนะของโลโบถ้าใครอยากได้ความชุ่มฉ่ำยิ่งขึ้นความเข้มข้นยิ่งขึ้นก็มาจิ้มได้เลยนะครับต้องบอกเลยนะฮะคุณผู้ชมว่าขนมปังสูตรนี้เนี่ยยิ่งเคี้ยวยิ่งเพลินนะทุกครั้งที่เคี้ยวเนี่ยจะได้กลิ่นหอมๆของชาไทยนะครับอีกหนึ่งอย่างที่ชื่นชอบจริงๆก็คือความน่ารักละกันเพราะว่าเราทำขนมแบบนี้ปุ๊บเนี่ยใครเห็นใครก็ชอบยังไงก็ฝากนะฮะคุณผู้ชมกับเมนูขนมปังเห็ดชาไทยสูตรของอาจารย์เมย์การันตีความอร่อยแล้วก็การันตีความน่ารักแบบนี้เลยล่ะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับตัวขนมปังนะครับก็จะเสิร์ฟกับตัวซอสสังขยาชาไทยนะครับง่ายมากๆเลยอันนี้ก็คือเหมือนตามหลังซองของทางโลโบเลยนะครับฉีกซองผสมน้ำตามสัดส่วนที่เขาแจ้งไว้นะครับเพียงเท่านี้เราก็จะได้ซอสสังขยาชาไทยแบบง่ายๆที่อร่อยแล้วล่ะครับเรียกได้ว่าอิ่มอร่อยทุกเมนูจริงๆนะครับกับรายการคาวหวานสำราญใจในวันนี้นะครับคุณผู้ชมวันนี้ดูอยู่นะอยากจะตามเข้าไปดูสูตรอื่นๆย้อนหลังนะครับตามเข้าไปได้เลยนะครับที่แอดยิ่งศักดิ์ฟู้ดนะครับทั้ง Facebook YouTube TikTok นะครับแล้วก็ Instagram นะครับเข้าไปแล้วผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้เท็ดดี้และก็อาจารย์เมย์ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ